Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your
เราอยู่ดาดฟ้าเรือ Freedom of the Sea ทริปนี้ก็เป็นทริปเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ที่เราจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะคะ เรือลำนี้นะจอยชอบมากๆเลย เพราะว่ามันมีครบทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆทุกคน มีแม้กระทั่ง Apple นะคะ shop Apple นะคะ กระโปรงกระเป๋าทุกอย่าง คือจอยจะชอบมาเดินเล่นโถงกลางมากๆ แล้วก็มีกิจกรรมบนดาดฟ้าเรือเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างปีนผาเนี่ยพี่กั้งก็ไปปีนผามา แอบเอากล้องอะ GoPro ขึ้นไปด้วย เขาไม่ให้เอาขึ้นไปนะทุกคน แต่พี่กั้งเอาขึ้นไป แล้วก็มีแบบสนามกอล์ฟด้วย ที่พลาดไม่ได้ก็คือ lobster ทุกคน ไปทริปเรือทุกทริปเนี่ย แน่นอนมันก็จะได้กิน lobster นะ คนละตัว ถามว่ากินหมดไหม ไม่หมดหรอก ทริปเรือเป็นทริปที่แบบว่าได้เดินทางเปลี่ยนที่สถานที่ไปเรื่อยๆเนอะ อย่างที่นี่เนี่ยเราก็มา สัมผัสแล้วก็คือ ที่หอเอ็นปีซ่า ทริปเรือเป็นทริปที่ไม่เหนื่อยเลยทุกคน พอเดินเล่นเสร็จเนี่ยเราก็แบบมานั่งกินอาหาร บนห้องที่แบบว่าเปิด 24 ชั่วโมงเนอะ อย่างบนเรือเนี่ยมันก็จะมีอาหารหลากหลายอาจจะชอบมากๆนะ แล้วก็ที่แบบพลาดไม่ได้ก็คือยิม ยิมเนี่ยจะอยู่ชั้นบนสุดหัวเรือเลยทุกคน เรือลำเนี้ยมียิมนะที่น่ามาใช้งานมากๆเลยอ่ะจอยชอบที่มันจะมีเครื่อง InBody นะคะ เป็นเครื่องมือการแพทย์ทางเกาหลี ที่เรือลำนี้ก็ใช้ด้วยแหละ คือจอยมาทุกคืนมาทุกวันเอาง่ายๆ พอออกกำลังกายเสร็จก็มาเดินเล่น พอเดินเล่นเสร็จวันถัดไปอ่ะ ก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนาะเหมือนที่บอก นี่ก็มาถึงอิตาลีแล้วทุกคน อิตาลีเป็นเมืองที่น่ารักนะ แต่ก็อาจจะเดินเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าเราเดินแบบเดินทั่วเลยอะ เราเดิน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 เยอะมากทุกคนมาอิตาลีอ่ะ เพราะแต่ละที่มันจริงจริงๆมันก็ใกล้กันหมด แต่ก็อาจจะเดินเยอะหน่อย ที่ที่เราไปกันก็คือ น้ำพุเทวีที่เราจะต้องมาโยนเหรียญใช่ไหม แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คงเป็น วาติกันซิตี้ ที่เรามาแบบถ่ายรูปเก็บรูปนะคะ มหาวิหารที่เราจะต้องแบบมาเก็บเลยก็คือมหาวิหารแพนทีออนทุกคนที่เนี่ยมีอายุมากกว่า 2,000 ปีเลยนะ จริงๆเป็นโบสถ์ที่แบบว่า เก่าแก่นะคะ แต่ก็ยังคงมีความสวยงามมากๆ เพราะว่าแบบมีมานานแล้วเนาะ เสาหินแกรนิตขนาดยักษ์อะ คือโถงเนี้ยเป็นโถงที่จะแบบอึ้งไปเลยทุกคน และก็ถ่ายรูปสวยมาก
Yeah.
ที่พลาดไม่ได้ก็คงเป็นพิซซ่าที่จะบอกเนาะถึงอิตาลีแล้วถ้าไม่ได้กินพิซซ่าอิตาลีก็คงแบบ
Thank you.
ไม่ได้ไหม คือทุกคนจะต้องสั่งคนละถาดนะเพราะเขาไม่ขายเป็นชิ้น
<laughs> Oh.
กินเอาจุกเลยอะทุกคน แต่อร่อยจริงนะไม่เลี่ยนด้วย พอเราเดินเล่นเสร็จนะคะ เราก็ขึ้นรถบัส คือทริปทุกทริปอะเราจะใช้รถบัสในการเดินทางเนาะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่ และที่ที่พลาดไม่ได้นะ ทุกๆซัมเมอร์จะมีเซเลบมาเช็คอินที่เนี่ยเยอะมากๆ นั่นก็คือเกาะคาปีค่ะทุกคน คือเกาะเนี้ยเป็นเกาะที่แบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุด สุดหรูสุดแบบสุดปังเลย เป็นที่พักตากอากาศ ของเศรษฐีเซเลบฮอลลีวูด มีเรือมาจอดเต็มไปหมดเลย คือเอาง่ายๆอ่ะ ที่เนี่ยเหมือนแบบเกาะสวรรค์ของอิตาลีเลยอ่ะ เอาง่ายๆ มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีความชิคของเมือง แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งอ่ะที่ครบมากๆ คือพอมาถึงที่เนี่ยจอยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเกาะที่แบบรู้เลยว่าทำไมเขาถึงชอบมาพักผ่อนกัน ทุกมุมทุกที่ถ่ายรูปสวยมาก แล้วการเดินทางที่มาที่นี่นะ ก็ต้องนั่งเรือมา ที่ที่เราจะต้องมาเก็บรูปที่นี่นะ ก็คงเป็นแลนด์มาร์คของคาปีเลยแหละ ก็คงเป็นผาชื่อดังที่อยู่ข้างบนสุด ที่เราจะต้องไปเก็บรูป พอเราถ่ายรูปเสร็จเราก็นั่ง กระเช้าลงมาข้างล่างนะคะ เดินเล่นสักพักหนึ่งเพื่อเสพบรรยากาศแถวๆนั้นเนาะ นานๆทีจะได้มาที่นี่อ่ะ พอเรากลับมาจากเกาะคาปี เราก็ได้อยู่บนเรือเนาะ มันจะมีคืนหนึ่งที่เขาจะปาร์ตี้กัน จริงๆก็มีหลายห้องเลยแหละที่แบบว่า มี ปาร์ตี้ มีโชว์ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ คืนนี้ก็จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่เราได้มาปาร์ตี้กันห้องนี้นะ ฉลองความสำเร็จสักหน่อย เหนื่อยอะไรมา ทำอะไรมา เราก็แบบว่าได้ชดเชยไปแล้วเนาะ ได้มาแบบปาร์ตี้บนดาดฟ้าเรือ แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยด้วย อีกที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ ทางฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนั่นก็คือนีส มันคือสวรรค์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสค่ะทุกคน ริมฝั่งทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย คือทุกคนจะต้องแบบมาที่เกาะแห่งนี้เนาะ เพราะมันจะมีชายหาดที่ทุกคนน่ะมานอนอาบแดดกัน เรือก็จอดเทียบท่าที่ที่นี่นะคะ แล้วเราก็นั่งเรือลำเล็ก ต่อ เข้ามาที่นี้ ได้เดินเล่นได้เดินแบบ ชิลๆที่นี่เขาบอกว่าถนนเดซองเกเป็นถนนที่แบบว่าเลียบชายหาดชื่อดังของเมืองนะคะทอดยาวไปจนถึงแบบโอ้ยาวมากๆเลยเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ว่าจะเป็นอาบแดดเหมือนที่จอยบอกเนาะแล้วก็เดินเล่นจิบไวน์ชิมอาหารทะเลที่นั่นร้านอาหารชายหาดที่นั่นน่ะเยอะมากๆทุกคน เราจอยเองนะก็ได้มาซื้อรองเท้าด้วย รองเท้าที่นี่ถูกมากทุกคนจอยจำได้ว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาท นะก็เป็นรุ่นที่เราแบบเราชอบแล้วเราก็ไม่เคยเห็นลายแบบลาย
ลองใส่เปรียบเทียบกัน
shimmer shimmer แบบเนี้ยกับรองเท้ารุ่นนี้นะคะก็ได้ลองแล้วก็ได้ซื้อกลับบ้านด้วย เป็นรองเท้าที่แบบว่าเรารู้สึกแบบเราชอบเนาะ
Yeah, your future's so bright. So just
แต่น่าเสียดายเราไม่ได้เตรียมงบวางแผนไว้อะที่นั่นน่ะแหล่งช้อปปิ้งเยอะมากๆทุกคน ถ้าทุกคนไปที่นี่นะอย่าลืมเก็บงบไปนะแล้วก็แบบไปช้อปปิ้งให้แบบว่าจุใจไปเลย ของแบรนด์เนมของแฟชั่นทุกอย่างแบบถูกแล้วก็เยอะมากๆ
Not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you want.
โอเค thank you.
เราเดินเล่นกันเสร็จเรามีเวลาประมาณแบบเกือบชั่วโมงอะรู้ไหมเราทำอะไรกันเราโดดน้ำเล่นกันค่ะทุกคน น้ำที่นั่นนะรู้ไหมว่ามันไม่เค็มทุกคนไม่เหมือนทะเลบ้านเรา พี่กั้งก็เลยแบบถือกล้อง GoPro เนาะขึ้นไปถ่ายข้างบนว่ายน้ำไปก่อนนะแล้วก็ไปขึ้นไปถ่ายข้างบนน่ะวิวเนี่ยเป็นวิวที่สวยมากๆเลย ได้เก็บวิดีโอกลับมาเนี่ยก็คุ้มมากๆแล้วเนาะ เราเล่นน้ำนะเหมือนที่จอยบอกอ่ะมันไม่เค็มนะทุกคนแต่น้ำที่นั่นเย็นมากเย็นเฉียบเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนทริปเรือมันไม่เหนื่อยเพราะว่าแบบเรือจอดเทียบท่าแล้วเราก็ลงไปเที่ยวเรือจอดเทียบท่าแล้วเราก็ลงไปเที่ยวแล้วแถมยังพอขึ้นเรือมานะก็มีกิจกรรมที่รอเราอยู่เนาะ เนี่ยจะมาแช่จากุชี่ด้วยทุกคน และที่หนึ่งที่พีคมากๆนั่นก็คือซันเซ็ตหลังเรือทุกคนเป็นความทรงจำที่ดีมาก ที่พลาดไม่ได้อีกที่หนึ่งนะที่จอยไม่เคยลืมเลยที่เนี่ยเป็นที่ที่เราแบบว้าวมากนั่นก็คือมาร์เซย์ ส่วนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสนะทุกคน คืออาจจะต้องเดินทางไกลหน่อยนะขึ้นไปข้างบนเนาะแต่วิวเนี่ยสวยไหมโคตรสวยเลยทุกคน พอเราเดินเล่นกันเสร็จเราก็ไปหาไอติมกินเจลาโต้อะที่เราชอบมากที่สุดเลย ที่นี่นะเรือจอดเต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีด้วย พอเราเดินเล่นกันเสร็จเลยเวลาค่ะรถบัสไม่รอเราต้องนั่งแท็กซี่กลับ ไปที่เรือเองนะคะทุกคน <laughs> เที่ยวจนลืมเวลา สุดท้ายเราก็กลับมาเที่ยวกันที่บาร์เซโลนาค่ะทุกคนก่อนที่จะกลับที่ไทยเนาะที่เนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่จอยชอบมากนะคะ มันดูไม่ออกเลยว่าเป็นสวนสาธารณะค่ะ ผลงานของเกาดี้เนาะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทั่วโลกเลยจริงๆอะ่ะ มีกระเบื้องหลากสีเลยทุกคนที่ต่อเรียงกันเป็นระเบียงผนังยาวมาก ทริปนี้เนาะเป็นทริปที่เราลืมไม่ลงเลยแหละแม้กระทั่งคนดูแลห้องอย่าง buddy คนนี้ก็น่ารักมากๆทำความสะอาดห้องให้เราทุกวันทริปเรือเป็นทริปที่จอยแบบชอบเดินทางชอบมากที่สุดเลย เรือทุกลำที่เราขึ้นมานะ ก็ทำให้เรามีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตเนาะที่นี่ก็เป็นที่ที่เราลงเรือนะคะ นั่นก็คือบาร์เซโลนาฝากไว้นะคะเพื่อนๆทริปทุกทริปคลิปทุกคลิปจอยอยากเก็บเป็นความทรงจำทำให้เราย้อนกลับมาดูและให้เพื่อนๆเห็นว่าเราเดินทางได้ไกลมากจริงๆ